Siamsport Story วันนี้ขอเสนอส่องผลงานลองสต๊าฟฟ์เหมาะไหมกับผีแดง จนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวนักเตะเข้ารังมาได้แล้ว 2 ราย นั่นคือแดเนียลเจมส์และอารอนวานบิสซากาทว่าการล่าสมบัติจะยังไม่จบลงง่ายๆ หลังเอ็ดวูดเวิร์ด CEO ของสโมสร เปรยไว้ว่าจะมีนักเตะใหม่ๆอีกหลายคนเข้ามาร่วมลัทธิปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้ และฌอน ลองสต๊าฟฟ์ก็เป็นหนึ่งในรายชื่อเหล่านั้น วันนี้เราจึงจะมาเจาะสถิติของกองกลางดาวรุ่งสาลิกา ว่าควรค่าแก่การลงทุนหรือไม่ ฌอน ลองสต๊าฟฟ์คือผลผลิตของเมืองนิวคาสเซิล แต่ก่อนจะได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของทัพสาลิกาดง เขาเคยไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวกับคิวมานอกและแบล็กพูลมาแล้ว ตอนที่ลองสต๊าฟฟ์ค้าแข้งอยู่กับแบล็กพูลเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ เพราะใน 42 นัด เขายิงไป 8 ลูก และทำอีก 5 แอสซิสต์ ซึ่งนั่นทำให้ในเวลาถัดมานิวคาสเซิลก็รีบดันขึ้นทีมชุดใหญ่ทันที เพราะเจ้าตัวมีแววจะมาเป็นฮีโร่คนใหม่ของเมือง ลองสต๊าฟฟ์ตอบแทนต้นสังกัดได้อย่างดีเยี่ยมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยเฉพาะในเกมลีกที่เขาช่วยให้ทีมชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มันสื่อให้เห็นได้ว่าเขามีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสเก่งขึ้นกว่านี้ได้อีก น่าเสียดายที่หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าตัวต้องประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างหนัก จนต้องพักยาวตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคม ทำให้เรามีข้อมูลค่อนข้างจำกัดเพียง 13 เกม ในการประเมินฝีเท้าว่าเขาเหมาะสมที่จะมาเป็นนักเตะใหม่ของผีแดงหรือเปล่า เมื่อนำช่วงเวลาดังกล่าวมาเทียบกับกองกลางที่มีอยู่ของผีแดงแล้ว ลองสต๊าฟฟ์ยังมีสถิติการออกบอลเฉลี่ยที่เป็นรองหลายคนอยู่ที่ 31.05 ครั้งต่อ 90 นาที แต่คงเป็นเรื่องที่ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ เพราะนิวคาสเซิลเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์การออกบอลน้อยรั้งท้ายของพรีเมียร์ลีก ซึ่งทำให้สถิติส่วนตัวของลองสต๊าฟฟ์ drop ลงไปด้วย อย่างไรก็ตาม เขามีสถิติการจ่ายบอลในแดนตัวเองที่ดีมาก นั่นคือ 92.57% มากกว่าทั้งอันเดเอเรราและเฟร็ด ซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญในการพาบอลขึ้นเกมจากแผงหลัง ส่วนในด้านของการลงมาช่วยเกมรับที่เป็นหน้าที่หลัก เขาสามารถบล็อกลูกยิงของฝั่งตรงข้ามได้เฉลี่ย 0.52 ครั้งใน 90 นาที เป็นรองแค่เนมันยามาติชที่ทำได้ 0.66 ครั้งเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่การตัดเกมดูจะต้องพัฒนาอีกไกล เพราะเขาทำได้แค่ 1.31 ครั้ง เป็นรองทั้งเอเรรา แม็กโทมิเน่ และเฟร็ด ปิดท้ายด้วยการทำเกมบุกในช่วงเวลาแค่ 13 เกมที่เขาได้ลงสนามทุกรายการ ลองสต๊าฟฟ์ทำไปได้ 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่ขี้เหร่เลย รวมๆแล้ว ลองสต๊าฟฟ์เป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์ในแดนกลาง แต่อาจจะต้องถูกขัดเกลาอีกนิด เพื่อให้จุดแข็งด้านใดด้านหนึ่งโดดเด่นออกมา ทั้งนี้คงต้องปล่อยให้ทีมงานของยูไนเต็ดเป็นผู้ตัดสินว่าจะเดินดีลอย่างไร แต่ถ้าต้องจ่าย 25-30 ล้านปอนด์ตามที่เป็นข่าว ก็อาจจะยังดูค่อนข้างแพงสำหรับนักเตะที่โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปนาน และยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากเท่าที่ควร แต่ก็ไม่แน่ สไตล์การเล่นของลองสต๊าฟฟ์อาจจะเป็นรูปแบบที่ปีศาจแดงพยายามเสาะหาอยู่ก็เป็นได้ และนี่คือ Siamsport Story ในวันนี้ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องต้องรู้โลกลูกหนังเรื่องใดโปรดติดตาม